คุณผู้ชมครับดาบต้านะฮะที่อำนวยความสะดวกประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ใครจำกันได้ไหมปรากฏว่าถูกรถเก๋งชนฮะในช่วงนั้นที่จังหวัดลพบุรีปรากฏว่าวันนี้มีรายงานเข้ามาว่าท่านนั้นเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยทางด้านพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลศรีสง่าโฆษกโรงพยาบาลตำรวจนะครับออกมาเปิดเผยเมื่อเวลา แปดโมงห้าสิบสาม นาทีของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนทางด้านดาบตำรวจปิยนันท์ศรีเสื้อผู้บังคับหมู่เนี่ยนะฮะทางหลวงสามซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนขณะปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกด้านจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบเจ็ด นะฮะขอประทานอภัยที่พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีฮะถูกนำตัวมารักษาต่อยังโรงพยาบาลตำรวจเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนนั้น ปรากฏว่าได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะและก็สมองโดยตลอดระยะเวลาที่เข้ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับทางทีมแพทย์และพยาบาลได้ดำเนินการรักษาผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดในหอผู้ป่วยภาวะวิกฤตโดยในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเวลาตีสองฮะผู้ป่วยมีความดันโลหิตต่ำเนื่องจากหัวใจเต้นเร็วผิดจังหวะทีมแพทย์ผู้รักษาเนี่ยจึงให้ยาแก้ไขตามอาการจนกลับมาสภาวะปกติแต่ระบบการทำงานของไตและก็ตับนั้นลดลงเรื่อยๆคุณผู้ชมครับจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเวลาประมาณ แปดโมงสิบ นาทีผู้ป่วยนะฮะหัวใจหยุดเต้น หลังจากมีความดันโลหิตตกแล้วก็หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะรักษาด้วยยาเนี่ยตลอดสองวันที่ผ่านมาทำการกู้ชีวิตเป็นระยะเวลา สามสิบ นาทีซึ่งพันตำรวจเอกบัญชาชีวอิสระกุลนายแพทย์กลุ่มงานศัลยกรรมโรงพยาบาลตำรวจแพทย์เจ้าของไข้พร้อมทีมแพทย์ที่เกี่ยวข้องได้ให้การรักษาอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ แต่ก็ไม่สามารถรักษาชีวิตผู้ป่วยไว้ได้ผู้ป่วยเสียชีวิตในเวลา แปดโมงห้าสิบสาม นาทีของวันนี้ฮะ ยี่สิบแปด
ค่ะ คือหลังจากนั้นนะคะช่วงเที่ยงๆค่ะศูนย์ส่งกลับ แล้วก็ทางรถพยาบาลของโรงพยาบาลตำรวจนะคะทำการเคลื่อนร่างของดาบต้าไปส่งที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อทำการตรวจพิสูจน์ตามกระบวนการกฎหมายนั่นแหละค่ะมีคุณระวีวรรณทรัพย์เกษตรกิจอายุสามสิบห้าปีคนนี้เป็นภรรยาของดาบต้านะคะมีลูกชายคนกลางวัยสิบสองปีแล้วก็น้องสาวของดาบต้าเดินทางมายื่นเรื่องขอรับศพค่ะมีผู้บังคับบัญชามีเพื่อนๆร่วมสังกัดเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจแล้วก็ร่วมกันส่งร่างของดาบต้ากลับภูมิลำเนานะคะช่วงประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะตัวของคุณระวีวรรณซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็ญาติญาติก็เดินทางเข้าไปในห้องประกอบพิธีศพลูกชายคนกลางถือผ้าไตรนะคะเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือภาพบรรยากาศค่ะมีหมวกที่ดาบต้าใช้ในราชการด้วยนะคะนำเข้าไปเพื่อประกอบพิธีกรรมมีการคลุมร่างของดาบต้าด้วยธงชาติไทยจากนั้น สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีศูนย์ส่งกลับศูนย์ส่งกลับแล้วก็รถพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจนะคะได้เคลื่อนร่างของดาบต้าไปที่จุดรอรับร่างของนิติเวชเพื่อนเพื่อนตำรวจก็ช่วยการยกร่างจากรถเข็นศพไปยังเตียงเนี่ยคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็เคลื่อนย้ายไปบนรถตู้นะคะ พอเข็นร่างของดาบต้าขึ้นบนรถตู้ภรรยาก็ไปนั่งข้างๆดาบต้านะคะ แล้วมีการตั้งขบวนมีรถจักรยานยนต์ของตำรวจรถยนต์ของตำรวจทางหลวงสองคันตามไปด้วยรถตู้ที่ใช้เคลื่อนร่างของดาบต้าปิดท้ายขบวนด้วยรถตำรวจทางหลวงอีกคันหนึ่งนี่คือขบวนคุณผู้ชม นำร่างของดาบต้าเดินทางออกจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมุ่งหน้าไปยังวัดสะพานอิฐตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครอบครัวแล้วก็ญาติญาติไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะจากนั้นขบวนรถก็เดินทางไปที่บ้านเกิดค่ะบรรยากาศที่วัดสะพานอิฐเต็มไปด้วยความโศกเศร้ามีบรรดาเพื่อนตำรวจมีญาติญาติมารอรับพอศพมาถึงนะคะทั้งญาติทั้งเพื่อนกอดกันร้องไห้ระงมเลยภาพเนี่ยคุณผู้ชมหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่งหลังจากนั้นมีการนำร่างของดาบต้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นของโรงเย็นรอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในวันนี้ยังไม่มีการสวดพระอภิธรรมศพนะคะ ประวัติของดาบต้าค่ะอดีตเนี่ยรับราชการอยู่ที่ตชดพหลโยธินช่วงยศจ่าตำรวจทำหน้าที่ขับรถนำของพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็ย้ายกลับไปทำหน้าที่ที่บ้านเกิดจังหวัดลพบุรีติดยศดาบตำรวจสังกัดตำรวจทางหลวงชีวิตส่วนตัวทุกวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์จะไปรับไม้กวาดจากชาวบ้านที่จังหวัดลพบุรีมาขายที่กรุงเทพเพื่อหารายได้เสริมของครอบครัวแล้วค่ะขณะเดียวกันดาบต้ามีลูกที่ยังเล็กอยู่อีกสองคนนะคะ
ครับขณะที่นายสุขศิลป์โพพิทักษ์อายุ สามสิบแปด ปีเป็นเพื่อนดาบต้านะครับเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าดาบต้าเป็นคนดีมากๆนะครับกับเพื่อนฝูงให้ความเป็นกันเองและช่วยเหลืออย่างเต็มที่มาโดยตลอดถึงรับราชการเป็นตำรวจแต่พออยู่กับเพื่อนพ้องน้องพี่ดาบต้าเนี่ยจะถอดทุกอย่างออกเลย
เป็นคนดีครับ ดีมากๆ ใจพูดยังไง
และเขาไม่มีการถือตัวนะครับไม่ถือยศศักดิ์อะไรทั้งนั้น
เขาเป็นคนที่กับเพื่อนกับฝูงเขา
เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมีอะไรก็คอยช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องโดยตลอด
เขาเต็มที่และเขา
เขายื่นมือมาช่วยโดยตลอดนะฮะไม่มีปัญหาช่วยเหลือได้ตลอด
เขารับราชการเขาเป็นตำรวจแต่อยู่กับเพื่อนพ้องน้องพี่
เขาเต็มที่กับทุกเรื่องที่เขาทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องความเดือดร้อนของเพื่อนๆเขาจะก็จะยื่นมือมาช่วยเสมอครับ
เวลาอยู่ด้วยกันเขา ทุกอย่าง เขาไม่มีการถือตัวไม่มีการ ขอให้เพื่อน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นที่เขาห่วงอยู่ เขาสบายให้ไปสบาย หมดภาระหมดภารกิจหมดหน้าที่เขาละเขาทำมาสิ่งที่เขาทำมา เขาทำมาเต็มที่ทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องการงาน เรื่องทุกอย่างที่เขาทำมา เขาทำมาเต็มที่แล้วครับ เขาเหนื่อยเหนื่อยมามากเหนื่อยกับงานเหนื่อยอะไรทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขาเหนื่อยเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำหมดทุกอย่างไม่ว่าหน้าที่การงาน
นายสุขศิลป์เนี่ยนะครับยังกล่าวอีกบอกว่าสำหรับการจากไปของดาบต้าส่วนตัวแล้วรู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับเพราะถือว่าสูญเสียคนดีๆเสียตำรวจน้ำดีไปอีกหนึ่งคนเพราะนอกจากชอบช่วยเหลือสังคมแล้วยังชอบช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มักจะมาชอบความช่วยเหลืออีกด้วยซึ่งท้ายที่สุดนี้นะฮะก็อยากให้เขาได้พักผ่อนอย่างสงบเพราะเขาเนี่ยเหนื่อยมามากแล้วครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของดาบต้าด้วยนะคะ